ชวนคนออกกำลังกายนะครับผมก็นับว่าเป็นบุญกุศลนะฮะทำให้คนสุขภาพดี มีจิตใจที่แจ่มใสนะ ดึงข้อวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับผมชวนกันออกกำลังกายนะครับทำทีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะฮะแต่ละท่าแต่ละอุปกรณ์ ช่วงที่ดึงข้อใหม่ๆก็อาจจะทิ้งไว้ ดึงให้ได้สัก 1-2 ครั้งนะฮะแล้วก็หยุด สักครู่แล้วก็ เมื่อแขนเราเริ่มหายจากอาการเมื่อยล้านะฮะเราก็ดึงใหม่ ทำอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะดึงไม่ไหวนะ แล้วเราก็หยุด วอร์มกล้ามเนื้อแขนหลังไหล่แล้วนะ แล้วก็ดึงใหม่ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกท่านออกกำลังกายนะครับ